สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้เฮามาเอาบุญนำกันพี่น้องทอดเทียน ก็ พาพี่พาน้องมาทอดเทียนอยู่วัด บ้านซับประคำเนาะพี่น้อง บ้านซับประคำ มามาเอาบุญนำกันพี่น้องมา เอาบุญนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุยเด้อพี่น้องมามวนมวนนำกันพี่น้องมามวนมวนนำกัน ใกล้ๆครับ
ไปรถปวดขายาว ถอยดากมาโลดเกียง
ของกินมักเรื่องคือดอกของกิน
มาจวดจวดมวนมวนๆนำกันพี่น้อง ทอดเทียนมาทอดเทียนมื้อนี้มาทอดเทียนบ้านซับประคำนะพี่น้อง บ้านซับประคำ ก็ มี พี่น้องคนมาทำบุญหลายหลายพี่น้องม่วนม่วนนำกันเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋าจันทร์พาลุยขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เรียนเชิญครับ หัวหน้าทีมเข้ามา มาเลยครับเข้ามา แล้วก็สัพพะคำสัพพะคำแล้วก็นุ่นนางนะครับเข้ามาเลยครับ ครับมา เรียนเชิญครับเข้ามาเลยมา มา ใส่สัพพะคำมาอยู่ใส่ ใส่สัพพะคำมามาครับมา เรียนเชิญเลยครับสัพพะคำ